จริงๆแล้วเนี่ยมุสลิมทานอาหารประเภทไหน ไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ
เราถือว่าของเราเหนือกว่า
ผมดีใจนะตรงที่ท่านเข้าถึงประเด็น เนื่องจากว่าปีนี้นั้นเนี่ยเราใช้คำว่า Halal Culture and Innovation for Halal Economy
วันที่ 25 ถึง 27 ธันวาคมนี้ครับ เราต้องไปพบกันนะครับที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ครับ
งาน Assembly เป็นการโชว์นะครับ โชว์ในเรื่องการพัฒนาฮาลาลไทยซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับ
ในปีนี้ก็จะแตกต่างจากปีอื่นก็คือเราจะมีการนำเสนอในภาพของ 3 มิตินะเป็น 3D นะครับแล้วก็จะมีเรื่องของ Halal Expo ซึ่งประกอบไปด้วย 200 บูธโดยประมาณ
เรื่องของฮาลาลเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่แค่อาหารนะคะ มันเป็นเรื่องของ วิถีชีวิตการใช้ชีวิต
เพราะฉะนั้นก็อยากจะเชิญชวนท่านทุกคนนะครับ มีเวลามาร่วมงานกับพวกเรา และร่วมสร้างความภาคภูมิใจให้กับฮาลาลประเทศไทย
ก็ขอเชิญชวนอีกครั้งนะครับสำหรับพวกเราให้มาเที่ยวงานในครั้งนี้ครับ